สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะมาตอบคำถามนะคะ จากผู้ใช้ YouTube รายหนึ่งนะ ส่งคำถามเข้ามาหาต่ายนะคะว่าถ้าตอนนี้เขาไม่มีน้ำหมักอะไรเลยนะคะ ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไม่มี อี เอ็ม ไม่มีฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนะคะ ไม่มีจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว เขาจะสามารถใช้อะไรราดรดพืชผักได้นะคะแล้วเขาก็ยังวงเล็บมาด้วยค่ะทุกคนว่าขอแบบง่ายๆนะคะ ก็คือขอแบบที่เขาหาได้ง่ายๆนั่นเองนะ ต่ายตีความหมายว่าเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ต่ายจะขอมาตอบอย่างง่ายๆเลยนะคะ ก็คือมีอยู่สามตัวด้วยกันค่ะ ถ้าเกิดไม่มีน้ำหมักอะไรเลยนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือใช้ผงชูรสค่ะทุกคน ผงชูรสอย่ามองข้ามนะ ประโยชน์เขาเยอะมากค่ะ ช่วยบำรุงดอกบำรุงผล แล้วก็ยังช่วยบำรุงรากด้วยค่ะ ผงชูรสที่เราใช้อยู่ในครัวเป็นประจำเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครไม่ได้ใช้ผงชูรสนะคะ ก็อาจจะใช้เป็นผงปรุงรสอย่างพวกรสดีอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะทุกคนตัวที่สองต่อมาค่ะ คือน้ำซาวข้าวนะคะ ถ้าเพื่อนๆหุงข้าวเป็นประจำอยู่แล้ว ก็น้ำซาวข้าวเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะ เอามาราดรดพืชผักได้เป็นประจำ แล้วก็ใช้ได้ทุกวันด้วยค่ะ น้ำซาวข้าวเอารดทั้งพืชผักสวนครัว แล้วก็เอารดได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับเลยนะคะ ก็ลองหามาใช้กันดูนะ ตัวที่สามค่ะ คือตัวที่ต่ายเตรียมมาในวันนี้ค่ะ นี่นะคะ ในถุงนี้นะ คือ กล้วยค่ะ นี่ตัวนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นกล้วยที่สุกงอมแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ กล้วยเอามาราดรดพืชผักได้เลยนะคะ สามตัวที่ต่ายพูดมาเป็นแบบอย่างง่ายทั้งนั้น แล้วก็เป็นแบบที่ใช้ได้เลย ไม่ต้องหมักอะไรเลยนะคะ กล้วยเอามาใช้ยังไงนะคะ ต่ายเตรียมน้ำไว้แล้วในบัวรดน้ำนะ ปอก ปอกเปลือกออกนะคะ แล้วเปลือกเนี่ยก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เอาไปตากแดดตากลมให้เขาแห้ง นำมาหมักดิน นำมาปรุงดินได้เลย หรือจะวางไว้ที่โคนกระถางก็ได้เลยนะคะ ตัวกล้วยเนี่ยนะคะ เขามีทั้งวิตามิน โพแทสเซียม แคลเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ มีประโยชน์เยอะมากๆ วิธีการใช้ก็คือบี้กล้วยนะ บี้กล้วยลงไปเลย บี้กล้วยเลยค่ะ อันนี้ก็คือใช้แบบง่ายๆนะคะ ทำแบบง่ายๆ เราจะราดรดอะไร ต้นพืชไหนเราก็บี้กล้วยแล้วก็วางไว้ ข้างๆต้นพืชนั้นเลยนะคะ อย่างเนี้ย อย่างเช่นวันนี้ต่ายมาสาธิตให้ดูคือใช้กับขึ้นช่ายนะคะ ต่ายก็มาวางไว้ที่โคนขึ้นช่ายเลย อันนี้คือแบบ เรา เราทำให้ดู จำนวนหนึ่งลูกนะ จำนวน หนึ่งถึงสอง ลูกนะคะ ก็ประมาณนี้ เอาแบบกล้วยที่สุกงอมแล้วนะคะ หลายๆคนจะมีคำถามว่า เอ๊ะ เรามดไม่ขึ้นเหรอ นะคะ จริงๆแล้วก็มันเป็น มันเป็นกล้วยเนาะ ก็อาจจะขึ้นได้วิธีการเนี่ยให้เราเอาดินกลบค่ะ พอเราวางกล้วยลงไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ แต่ขอขยับก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราวางแบบนี้แล้ว ก็เอาดินกลบ เนี่ยค่ะ ก็จะช่วย ป้องกันพวกมด หรือแมลงวัน มาตอมนะคะ เป็นการให้ปุ๋ยแบบอย่างง่ายนั่นเองค่ะ วางปุ๊บเอาดินกลบ แบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวขอเลื่อนกล้องไปใกล้ๆก่อน มันค่อนข้างแคบนะคะ เอากล้องไปใกล้ๆค่อนข้างยากค่ะ ทุกคนขออภัย อ่า นี่นะ เดี๋ยวต่ายจะแทรกมือไป วางปุ๊บ เอาดินกลบ วาง แล้วก็เอาดิน กลบไปด้วย เท่านี้ค่ะ แล้วน้ำที่เราเตรียมมานะคะ เนี่ยน้ำในบัวเนี่ยนะคะ เราก็ราดรดตามไปได้เลย เป็นการบำรุงพืชผักแบบง่ายๆค่ะ ใช้ประโยชน์จากของที่เรามีในครัว คือแต่ละต้นเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ บี้บี้บี้อย่างละนิดอย่างละหน่อยลงไปนะ จริงๆแล้วตัวที่เราใช้แทนปุ๋ยหมักเนี่ยมีเยอะค่ะ อันนี้แต่เพียงยกตัวอย่างมาแค่สามอย่างเท่านั้นเอง คือผงชูรส น้ำซาวข้าว แล้วก็กล้วยสุกงอมนะคะ จริงๆมีอย่างอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นพวกเศษพืช เศษผัก เศษอาหาร ก็เอามาบำรุงพืชผักได้ แล้วก็ขี้วัวนะคะ ตัวนี้มีประโยชน์เยอะมาก ถ้าใครไม่มีน้ำหมักอะไรเลยใช้ปุ๋ยขี้วัวก็ได้ แต่แนะนำว่าให้หมักปุ๋ยขี้วัวก่อนเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ใครมีคำถามอะไรก็ส่งเข้ามาถามต่ายได้เลยนะคะ ต่ายถ้าเกิดว่าบางคำถามเนี่ยต่ายไม่ได้ตอบ คือบางทีคำคำถามไม่โชว์อะค่ะใน YouTube เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปเก่าๆนานๆแล้วบางครั้งอาจจะไม่ได้โชว์ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็สามารถส่งคำถามมาในคลิปใหม่ๆที่ต่ายลงได้เลยนะคะ ต่ายก็จะมาตอบให้นะ หรือคำถามไหนที่ต่ายเห็นว่าเพื่อนๆท่านอื่นๆควรจะได้รู้ไปด้วยก็อาจจะมาทำคลิปตอบแบบนี้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ทางนี้เป็นคะน้าค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่กล้วยไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ